ไปแล้ว Tena ตัวแรงนะครับ Tena ตัวแรงโอ้ย ค่อยๆเออ
ขี่ไม่ได้เนี่ย
แล้วบอกเกียร์สองทำไง
กดลง เบรกขวามือนะ
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปลองรถแรงนะครับเนี่ย Tena นะ โคตรแรงอ่ะแต่ไม่ได้ใช้นานมากนะครับ ควันขโมงโฉงเฉงครับ ลูกชายจะเอาไปยกหน้าเล่นนะครับ รถแรงครับรถในตำนานเลยนะ อันนี้กี่ปีละ ยี่สิบ ยี่สิบเก้าเกือบสามสิบปี อ่าเดี๋ยวเราลองกันเลย อ่าโอ้โหสตาร์ทติดครับเดี๋ยว อ่ะ สตาร์ทติดเลยนี่หว่าเพราะวันนั้นลองสตาร์ทไปแล้ว โหควันควัน ไง
ขอถ่ายเท่ๆก่อน
โหดูควันนี่ เต็มหมดอะ ว้า ควันไล่ยุง
เดี๋ยวเนี่ยตั้งแน่นอน
ข้างไหนข้างเนี้ย นี่มันรวม ไปเลยไปเลยไปไปรอฝั่งนู้นเลย ไปเลยแล้วขี่เป็นแน่นะนะคาร์ดอะ ค่อยๆเร่งๆหน่อย
มันดับอ่ะ
เร่งๆหน่อยแล้วก็ค่อยๆเบิ้ลๆหน่อยตอนออกตัว
ตอนเข้าเกียร์นะแล้วก็ค่อยๆปล่อยค่อยๆเร่งนะ
ไม่ไปอ่ะ
ปล่อยเร็วมาก ค่อยๆปล่อยแล้วก็ค่อยๆเร่งเดี๋ยวมันจะค่อยๆไป นี่ต้องงัดข้างหน้าไปข้างหลังไม่ได้
โอ้ขี่เป็นเปล่าวะเนี่ย
ไม่เป็น
อ่ะเขาบอกว่าเป็นอะ
เดินหน้าสิ
ว่างแล้วไป
แล้วเบรกเบิกเป็นไหมนะกำขาก่อนนะ กำขา
โอ้
ยังไม่เข้าเกียร์เลย
ก็เหมือนจะไปเลย
อ่ะไป อ่ะลองทำท่าไปก่อนนะ
ค่อยๆปล่อย
ไม่เป็นนะวะ
เนี่ยมาดูมาไปทำให้ดูขนาดขี่ไม่ค่อยเป็นนะเนี่ย
ไปพี่ไปไปงุ้นเลย ไปขึ้น ไป โอ้ โห ไปไปเลย มันจะบอดบอดหน่อยตอนแรกอะเดี๋ยวมันก็ดี โอ้โห ตอนนี้ควันเบาแล้วนะปกติควันจะเยอะกว่านี้เยอะเลย
กดลงวะ
ไปเลย
กดลงเข้าเกียร์
งัดตลอดอะเกียร์สองเกียร์สามอะ ไปเล่นในนากัน ไป ไปไป โอ้โห
ตอนรถเกียร์ต้อง
ไปไปดูเขา ละปลา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาดูก่อนเขาเสร็จยังเนี่ย ได้มั้ย ฮะ อ๋อเพิ่งเอาลง ลองดูดิจะไปได้ไหม
อย่าปล่อยเลยปล่อย
ค่อยๆค่อยๆเออ
ขี่ไม่ได้เนี่ย
ขี่ไม่ได้ไม่น่าได้ได้ก็อ้อ ล่วงข้างทางเลยแหละ
ค่อยๆค่อยๆปล่อยแล้วก็ค่อยๆเออ
ต้องไปสนามหญ้าก่อนจะมั้ง ปล่อยแรงต้องค่อยๆปล่อย
ค่อยๆเข้าใจคำว่าค่อยๆปล่อยปะ
ก็ค่อยๆปล่อยแล้วมั้ง
เนี่ย
ค่อยๆปล่อยแล้วก็ต้องเร่งด้วย
กำแล้วก็ค่อยๆปล่อยแล้วก็ค่อยมืออีกมือนึงก็เอออีกมือนึงก็เร่งแต่ไม่ต้องถึงกับเร่งมากนี่ได้เลย
อ๋อค่อยๆแบบอื้อค่อยๆแบบ
อย่าลืมการชาร์จมาก
อ้าวได้ไหมเนี่ย
รถมันก็เร่งหน่อย
แล้วเกียร์สองทำไงรู้เปล่า
แต่อย่าเร่งมาก
เดี๋ยวแอนแล้วบอกเกียร์สองทำไง
เออ เกียร์สองกดลง เบรกขวามือนะ
เฮ้ยไปได้ไหมเฮ้ย ไป
ใช่
ไป
เบรก
ไปเลยไปเลย รถดับไปแล้ว เฮ้ย ถ้ามันออกตัวได้แล้วก็น่าจะเป็น เกียร์สองงัดเกียร์สามงัด
รถมันเก่ามันก็ต้องใช้พลังหน่อย
ถ้าจะปลดเกียร์ก็ต้องเข้าเข้าข้างหน้ามันจะสวนกันเข้าใจปะ ถ้าจะปลดเกียร์ก็เข้าข้างหน้าถ้าจะเข้าเกียร์ก็ต้องงัดหรือไปข้างหลังงี้
แต่ว่างี้น่ะ
เกียร์หนึ่ง
เก่า
เฮ้ยไปได้แล้ว เกียร์สอง ไป เออไปเกียร์สองนั่นแหละ
เบา
ปั่นเต็ม <laughs> เออบรรยากาศในนานะครับ <laughs> เอาระวังเบาเบา
มือใหม่บอกมือใหม่ คนรอต้องระวังบ้างนะ
<laughs> จะรอดไหมเนี่ย <laughs> หาอะไรกันเอา โอ้ ไป
ค่อยๆไป
ลองบีบคลัตช์เบิ้ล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 แล้วก็ลองปล่อยดูดูจังหวะดู ว่าจะปล่อยเบาปล่อย
ตอนเบิ้ลนะกำคาร์ดด้วย
แรง
เออ
เออกำคลัตช์แล้วก็เบิ้ลเบิ้ลบึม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 แล้วก็ลองปล่อยดู
เอา
ไปแล้วเทน่าตัวแรงนะครับเทน่าตัวแรงโอ้ย
อาลิน
เออจะลุยน้ำไปเปล่า ถ้าลุยน้ำต้องเกียร์หนึ่งนะ
เหรอ
ไม่รู้เอง แล้วแต่เดี๋ยวจะพอแค่นี้ อาจอดก่อนจะเอาไง
แต่นู่นมันก็ท่วมตลอดเลยนะ
เนี่ยเห็นไหมครับ น้ำท่วม เนี่ยน้ำอย่างเยอะ
เอาไงหรือจะขี่ขี่กลับ
เดี๋ยวจะขี่กลับ เดี๋ยวจะลุยจะลุยก็ไปไหนไม่ได้น่ะ
เออมัน
มันท่วมหมดแล้วอะ
ที่โคลน
เอาไงอ่ะขี่กลับถ้าเกียร์สองเข้าใจแล้วใช่ไหมเกียร์สาม
ไม่แล้วกลับมานี่อีกไหม
ไม่กลับแล้ว ก็ถ้าจะถ่ายอะไรก็ถ่ายได้รอแม่ก่อนพี่
อ๋อ
อ่ะตอนนี้ ขี่ได้แล้วนะครับหนุ่มคนนี้ขี่ ขี่รถแรงได้แล้วนะ <laughs> คือครั้งแรกเลยนะเนี่ย โอ้กว่าจะมาได้ก็ยากเหมือนกันนะ คนไม่เคยเนาะ แต่ถ้าลองได้สักครั้งนึงแล้วก็ง่ายละ เอาเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับ อ่ะ ไปแล้วไป ไปเลยไปก่อน ไปก่อนเลย ค่อยๆค่อยๆเออเร่งๆหน่อย เออเฮ้ยมันไปได้แล้ววะเฮ้ย ไปได้แล้วเทน่าตัวแรงครับ เทน่าตัวแรงไปได้แล้วนะครับ เออ
เอาพี่
แล้วถ้าปลดเกียร์ทำได้ไหม
งัดขึ้น
เอ้ามันไม่ดับอะปล่อยเลยปล่อยเลย ปล่อยเลย ปล่อยคลัตช์มันมาไปเลยอะ เออปล่อยคลัตช์มันก็สตาร์ทเลยเอง ถ้ามันดับอะ ปล่อยคลัตช์กระชากนิดเดียวมันก็ไปแล้ว ไป เฮ้ยขี่ได้แล้วเว้ย เฮ้ย